สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม ด้วย 10 นิ้วก้มกราบ <laughs> ผมต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC ที่ให้กำลังใจ หรือว่าอะไรก็ผมก็มองก็ไม่ค่อยเห็นแล้ว สายตาก็มองไม่ค่อยดีแล้วเนาะ ผมต้องก็ขอบคุณ FC ที่ให้กำลังใจผมนะครับผม แล้วก็เหมือนกับผมที่ขับแมคโครเนาะ ผมขับแมคโคร ผมอยู่กับโทหนึ่ง บางทีผมก็ขับหกล้อ บางทีผมก็ขับแมคโคร หรือ FC ก็อาจจะไม่รู้ว่าผมยังไง แต่ผมอยู่กับโทหนึ่งอยู่มาตลอดเลยนะครับผม ก็เหมือนที่อย่างที่คอมเมนต์บอกว่าอะไรนะ ว่าจันชายไม่คิดจะไปถ่ายที่อื่น ผมไปถ่ายที่อื่นไม่ได้ครับ เพราะผมทำงานอยู่กับโทหนึ่ง ผมขับแมคโคร วันนี้ผมก็จะสารภาพว่า บางทีนะ บางทีก็มีบ้างนะ มีบอกว่า โอ้จันชายไม่เคยช่วยทำอะไรเลย เนี่ย บางทีคอมเมนต์มานะ บางทีนะเนาะ ถ้าผมทำงาน ก็ไม่มีคลิปครับ ผมก็ใช้เวลาว่าง ใช้เวลาว่าง ผมก็ถ่ายคลิป ก็แค่นี้แหละครับ ผมก็ถ่ายคลิป แต่ผมอยู่โทหนึ่งตลอดครับ ผมอยู่ตลอด ก็ ผมก็มีหกล้ออยู่คันหนึ่ง คือเสี่ยเขาก็บอกผมนั่นแหละ บอกว่า เออ ออกหกล้อมา ได้มาอยู่กับผม ผมก็เลยว่า อ่ะ ก็เลยออกหกล้อมา ออกหกล้อมา ผมก็ธรรมดานะเนาะ FC เนาะ หกล้อถ้าออกมาแล้วมันต้องมีงวด บางทีอ่ะ เบื้องลึก เบื้องอะไรอ่ะ เบื้องอะไรผมก็พูดไม่ถูกเนาะ ก็นี่แหละ มันเป็นอย่างนี้แหละ ก็บางทีเห็นผมอยู่ เห็นผมถ่ายคลิป แล้วก็ว่า บางคนก็ว่า ชาญชัยไม่เคยช่วยทำอะไรเขาเลย เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย บางทีผมว่า คือผมช่วย ผมทำ แล้วเวลาผมว่าง ผมก็จะมาเอาโทรศัพท์ผมถ่ายเนาะ ก็ไอ้จุดนี้ก็ต้องเข้าใจผมบ้างเนาะ โอเคไหม โอเคไหม เหมือนกับไอ้อะไรนะ พรหมลิขิตเนาะ แต่ว่า โอเคนะ <laughs> อะไรแบบเนี้ย แต่ผมไม่ค่อยเป็นคนซีเรียสนะ ผมจะชอบสนุกสนาน ชอบสนุกสนาน ผมจะชอบแบบคุยหัวเราะ ผมก็คุยหัวเราะ ผมก็คุยแบบสนุก ผมชอบอย่างนี้ ผมไม่ชอบซีเรียส แล้วอีกอย่าง ผมก็เป็นบุคคลสาธารณะ เนาะ ใครจะว่า ใครจะด่า ใครจะอะไรผมก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่คนรักคนชอบเนาะ ผมก็ไม่ได้อะไร ผมก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ก็สายตาผมไม่ดีแล้วแหละ ผมก็ใส่แว่นนะ ใส่แว่น <laughs> ผมก็ใส่แว่นแล้ว ผมก็เลย วันนี้ผมก็ขอระบายเนาะ FC เนาะ ผมขอระบายว่าบางทีน่ะ คอมเมนต์มาเนาะ มาถามผมนั้น ถามผมงี้ ผมก็พยายามที่จะตอบ ผมก็อยากตอบทุกคนแหละครับ อยากตอบทุกคนแหละ ที่มาถามว่า หมอตาลไปวิ่งที่ไหน หมอตาลไม่ได้ไปวิ่งที่ไหนครับ ก็คืองานของเรามันก็มีอยู่ หมอตาลเขาบางทีเขาก็อาจจะเรียกตัว อาจจะเรียกตัวไปวิ่งงาน วิ่งงาน บางทีก็อาจจะ 2 วัน 3 วัน อะไรแบบเนี้ย แล้วก็นี้ แล้วก็มา แล้วก็บางทีผม <laughs> โอ้ย ผมไม่อยากพูดเลย <coughs> <laughs> ผมใส่แว่นแล้วดูเป็นไงบ้างครับ FC คอมเมนต์มาได้เลย แต่ตอนนี้ก็ผมก็ อายุก็อยู่ที่ประมาณ ย่างเข้า 50 นะ ต้องใส่แว่นแล้วเนาะ FC ก็ต้องเข้าใจเนาะ วันนี้หมอตาลเขาก็เข้ามาครับ เข้ามาบอก แต่ผมก็ ไอ้มัวแต่อะไรอะ อัดจาระบี อัดจาระบี อัดจาระบีตอนเย็น ผมชอบอัดตอนเย็นครับ อัดจาระบีตอนเย็น อัดเสร็จเรียบร้อย ตื่นเช้ามาผมไม่ต้องเปื้อนมือ ผมใส่ชุดหล่อๆ ไปขับรถได้เลย อะไรแบบเนี้ย <laughs> ผมรักทุกคนนะครับผม ผมก็ต้องขอบคุณ FC ครับ ที่ติดตาม และก็ดูช่องของผมนะครับ ดูช่องของผม แล้วก็เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้ผม บางทีเนาะ ผมไม่มีเวลา ผมขับรถ หรืออะไรก็แล้วแต่ บางทีผมขับแมคโคร ผมก็ไม่มีเวลา แล้วผมก็ถ่ายแค่รถจอด รถอะไร ถ่ายแล้วผมก็แค่รายงานตัวนะเนาะ รายงานตัวว่า นี่ครับ วันนี้ผมทำนี้ ทำนี้ ทำนี้ ครับ ผมก็ต้อง 10 นิ้วก้มกราบครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่ช่วยดู ช่วยดูแล้วก็ให้กำลังใจผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนเลยครับผม ก็ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกครับ บางทีเนาะ บางทีผมก็ทำคอนเทนต์ ทำอะไรสนุกเฮฮาปาร์ตี้ไป อ่ะ ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาครับผม และคลิปนี้ผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ